จองก็ใช้ไดโอดนะครับ4ตัวนะครับ ก็เบอร์ 1N4001 ครับถึง 4007 นะครับ ก็ต่อแบบ bridge rectify นะผ่าน C กองไฟนะครับ แล้วก็ผ่าน IC LM7805 นะครับ ตัวนี้กระจายกระแสได้ 1 แอมป์ อันนี้ลืมเขียนขานะครับ ขา 1 ขา 2 ขา 3 นะ ขา 1 นี่เป็นขา Input นะครับ ขา 2 ก็เป็นขา ground นะครับ ขา 3 ก็เป็นขา Output นะครับตรงขา 2 ก็ต่อ R ปรับค่าได้ก็จะเป็น volume หรือ R เกือกม้าก็ได้ครับ ค่า 1K ถึง 10K ประมาณนี้ดีกว่า 1 ถึง 10K นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเป็นค่า 1K ถึง 10K นะครับ ต่อเข้าที่ขา 2 นะครับ ก็จะมาออก ที่ขา 3 นะต่อ C filter ตัวหนึ่งครับ ก็จะได้ไฟ ปรับได้ 5 ถึง 14 โวลต์ขนาด 1 แอมป์ ตัวนี้ก็เป็นวงจรง่ายๆนะครับ ตอนนี้เราก็เอาไดโอดมาต่อแบบบิดกันก่อนนะครับ ก็ใส่ขั้วให้ถูกนะฮะ ตอนนี้เราก็จะได้บิดไดโอดมาแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้ที่เป็นขีดกับขีดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้วบวก ที่เป็นท้ายนะครับก็จะเป็นขั้วลบนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ AC นะครับ กับไฟ AC จากไดโอดนะครับที่เราต่อให้เป็นแบบ bridge rectify นะครับ เดี๋ยวเราก็เอาขั้วบวกนะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นขีด2ขีดนี้นะครับ มาต่อที่ขั้วบวกของ C นะ ขั้วลบนะครับ ขั้วลบก็มาต่อเข้ากับ ขั้วลบของ C นะฮะ นี่เป็นขา IC นะครับ นี่เป็น IC ตระกูล 78 นะครับ ตัวนี้เป็น 7805 นะครับ ขา 1 ก็จะเป็นขา Input ขา 2 ground นะครับ แล้วก็ขา 3 ก็เป็น ขา out นะ ต่อขา ground เข้ากับ ground นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟ AC นะครับ 12 โวลต์ AC AC นะครับ เข้า 2 เส้นนะ นี่เป็นไฟบวกนะครับ ตัวนี้เป็นไฟลบนะ ก็มาเข้าขั้วลบของ C เข้าขั้วบวกของ C นะครับ ขา 1 เข้าที่ Input นะ ก็ขา 3 เข้าที่ Output ขา 2 ตามปกติจะต่อกับกราวนะครับ เราก็มาต่อกับวอลุ่มนะ ขากลางกับขา 3 เอามาต่อถึงกันนะครับ ขากลางของ IC นะครับ นำมาต่อกับ ตัวปรับนะฮะ กราวครับ กราวก็เอามาต่อกับ อีกด้านหนึ่ง หม้อแปลงครับที่เราใช้ก็เป็น หม้อแปลงแบบ 12 โวลต์นะครับ IC ตัวนี้ก็จ่ายกระแสได้ 1 แอมป์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเรามาเพิ่มแอมป์ให้กับ IC ตัวนี้นะครับ AC ครับ ก็ AC อีกเส้นหนึ่งครับ อันนี้เราก็เอา LED มาต่อเป็นไฟแสดงผลนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ทดลองดูนะครับ ก็ปรับ ตอนนี้ก็ปรับวอลลุ่มไว้ เบาสุดนะครับ ก็ไฟที่ออกมาก็จะได้ 5 โวลต์ตาม IC นะครับ เดี๋ยวเราลองปรับไฟขึ้นไปนะ ใครอยากได้ไฟเท่าไหร่ก็ปรับเอาเลยนะครับ ตัวนี้ปรับไฟได้สูงสุดก็ 14 โวลต์นะครับ เราลองมาดูโวลต์ input กันนะครับว่าได้กี่โวลต์ปรับที่ input ได้ 15.27 นะครับ อยากได้ 12 โวลต์ก็ปรับเอานะครับ ครับอยากได้ 12 โวลต์ก็ปรับเอานะ 12 โวลต์ อันนี้ก็เป็น วงจรง่ายๆนะครับในการ ทำ regulate แบบปรับไฟได้นะครับ อันนี้เป็นหลอด12 โวลต์นะครับ ถ้าปรับไปที่ 5 โวลต์ก็จะไม่ติดนะฮะ นี่หลอดไฟก็เป็น หลอด 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ปรับไปที่ 12 โวลต์นะ ที่ก็เกิดความร้อนเล็กน้อย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ถ้าติดแผ่นระบายความร้อนจะดีมากนะครับ